ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่วัดสุทธาวาสนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ต่อจากของเดิมนะครับ หน้าอุโบสถนะครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ โชว์แนวรังผึ้งนะครับตัวนี้นะครับก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่ช่างนุพัทยานะครับ ก็เป็นผู้ติดตั้งนะครับกำแพงหินรั้วหินสวยๆนะครับ ที่วัดสุทธาวาสนะครับ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร 0830058515 ครับช่างนุพัทยาครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับงานดีงานไวงานแข็งแรง 100% ต้องช่างนุพัทยานะครับ ก็อัปเดตหน้างานนะครับ วันที่ 9 เดือน 1 69 นะครับ ที่วัดสุทธาวาสนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ผู้ติดตั้ง นะครับกำแพงหินนะครับ ก็ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องช่างนุพัทยานะครับ กับลายสวยๆนะครับ ก็ ลายรังผึ้งนะครับตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ